านเด้อครับ ผมมาแกะหมากถั่วดินเด้อครับ นี่ครับ ถั่วดินครับ ถั่วดิน มันสิบ่เห็นดอกครับ นี่ครับ ถั่วดินครับ สองถุงปุ๋ยครับ นี่เป็นเปียกมันเด้อครับ นี่ครับ มาเฮ็ดกันเลยครับ ผมจะแกะจักประมาณสองลูก พี่น้องเฮาได้เบิ่งเลยครับ มาแกะเลยครับ จับหมากถั่วดินมาหนึ่งลูกครับ เฮาก็วางไว้ เฮาก็วางไว้ครับ เฮาเอาค้อนมาครับ นี่ค้อนนะครับ ค้อน เฮาก็ตอกลงไว้ทีหนึ่ง เฮาก็วาง เฮาก็บีบออกครับ บีบแฮงแหน่ครับ เพราะมือผมจับกล้องอยู่ครับ ครับ ครับ ได้แล้วครับ เม็ดหนึ่งเด้อครับ เฮาก็ใส่ลงไปครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ